วันนี้ก็พบกับร้านบ้านของเล่นกับรีวิวของเล่นนาฬิกาข้อมือแปลงร่างเบนเทนนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะมา ทดลองเล่นกันให้ดูว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะดึงออกมาก่อนนะครับ อย่างทนุถนอม นี่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วทางร้านเองก็จะมีการแกะออกมาเช็คสินค้าก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อ ทุกชิ้นนะครับ ทุกครั้งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการการันตีว่าสินค้านั้นใช้งานได้แน่นอนไม่เสียนะครับ เราจะไม่ส่งสินค้าที่เสียให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับ สินค้าที่เป็นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่แค่เฉพาะเบนเทนทุกอย่างทุกชนิดนะครับของร้านจะทำการเช็คให้ก่อน นอกจากว่าบางตัวที่มันแพ็คมาแบบที่เราไม่สามารถแกะเช็คให้ลูกค้าได้จริงๆ ซึ่งมีน้อยมากครับ อย่างนั้นนะครับ ซึ่งปกติ อย่างนี้เราก็จะแกะเช็คให้แน่นอนก่อนที่จะส่งไป อันนี้ก็จะมาดูนะครับ วิธีการเล่นขั้นแรกดูด้านหลังนะครับ จะมีที่ล็อกถ่านอยู่เราดึงออกก่อนนะครับ พวกนี้มันจะมีที่ล็อกถ่านเพราะว่าป้องกันการถ่านหมดในระหว่างที่ยังไม่ได้ขายเนี่ยฮะในระหว่างที่มันอยู่ในแพ็ค อันนี้ผมยังไม่ได้กดพอดีใส่ลงไปแล้วมันไปโดนปุ่มนะครับ นี่ครับ ปุ่มจะอยู่ด้านนี้นะครับ กดแล้วมันก็จะมีไฟมีเสียงเห็นไหมฮะ เห็นกลมๆตรงนี้ไหม เราสามารถนำโมเดลขึ้นมาตั้งได้ครับ ก็หมุนให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ พอหมุนเข้าล็อกแล้วมันจะไม่หลุด มันจะแน่นมากนะครับ มันก็จะมีไฟวิ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ มีไฟวิ่งขึ้นมา เวลาจะออกก็หมุนหน่อยนะครับ หมุนแล้วก็เอาออกมานะครับ ต้องหมุนนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหัก เราก็สามารถเปลี่ยนตัวได้อีก นี่ นะฮะ ก็เวลาใส่ก็หมุนหมุนนิดนึง ให้มันเข้าร่องล็อกของมันนะครับ เห็นไหมครับ มีไฟ แล้วก็มีเสียง มีไฟวิ่งขึ้นมาทุกตัวสวยงามครับ นี่ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นแบบง่ายๆเลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เล่นง่ายมาก ลูกเล่นไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมจริง